ไหว เรียนกันเยอะหลับได้
ใคร
ขี้เกียจอ่ะ
มันเกลียดอ่ะ ไปไกลๆได้ป่ะ
กว่า
อืม
พรุ่งนี้ก็หลับหนึ่งวัน
มานี่มานี่มานี่ มานี่มาโอ๊ย
อะไร มีชุดอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมอ่ะกลัวอะไรพี่ธรรมะ
มากวนกับไอพี่
อ้าวแล้วไม่ให้ไม่ให้แล้วเหรอ ทำไมวันนี้พี่พูดอยู่คนเดียวอ่ะ เศร้า โดนทิ้งไป
ผู้ผู้มาตามนัดทิว
อ๋อ จริงวันนี้ถ้าไม่มีนาทีก็ไม่เจอใช่ไหม
เอ็มเอ็ม พีเอ็ม อ่านยังคิดยัง
ยังไม่ได้เข้าเข้าแล้วพี่แต่ยังไม่ได้กด
แหละไปไปคิดมา
ทำไมหรอ
ไปคิด
คิดไม่ออกคิดให้หนูแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ยมาดู เรียนเปล่าเนี่ยวันเนี้ยไปเรียนมาเปล่า อะไร
ไม่โดดเรียนไม่โดดเรียน มาน้องมา
ไม่ร้อนกันเหรอ ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ เสื้อ เขินไปอีก ไม่ ไม่ สีฟ้ารองเท้าใคร ผ้าใบสีฟ้ารองเท้าใคร โอ้ย น้ำไปได้แล้ว แล้วพี่สวัสดีครับเจอกันฮะ เขาไปแล้วนะไปตามน้ำกันได้แล้วเขากลับแล้ว เขารู้ตัวแล้วไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ได้ได้ได้ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะซื้ออะไรให้เขาอ่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กระดาษเปล่าก็บอกอ้าวน้องคนถ่ายก่อนจะไปแล้ว
ว้าวว้าวพี่ก้อย เจอกันเจอกันเจอกัน
ไปไปค่ะไปไป
เยอะๆนะ
พี่ก้อย
สวัสดีครับรถจอดอยู่มุมนู้นรถจอดอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ